เก้าอี้นวดนะคะ ใครจะได้ไปนะคะ คืออย่างที่บอกนะคะ เรามีตั้งแต่กล้องถ่ายรูป เครื่องกรองอากาศ เครื่องออกกำลังกาย เกมที่ได้ active นะคะ มีเครื่องกรองน้ำ คือเรียกว่ามีกล้องสำหรับแบบถ่ายใน daily แบบนี้นะคะ รวมไปถึงกล้องแบบดิจิตอลหรือว่าเป็นกล้องในเชิงของ medical ใช้ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ คือเรามีแบบ ใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีกได้ไหมใกล้ใกล้นอกแล้วใกล้นอก เดี๋ยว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 แฟนๆบอกใกล้ไปแล้วนะคะ ใกล้ไปแล้วนะคะหยอกนะคะ ไปต่อกันเลยดีกว่าเลยนะคะให้เจ้าหน้าที่เขาต้องทำทุกอย่างเนี่ย
อยากบอกว่าคนที่ชอบน้องหมาน้องแมวหรือเลี้ยงสัตว์ที่บ้านนี่ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ
ให้หมานวดได้เหรอ
ไม่ให้หมานวดได้แต่ว่า
อ๋อ
เรานวดอยากจะอุ้มน้องหมาน้องแมวขณะที่เรานวดเนี่ยได้เลยเพราะตัวสีเทาเนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ
อ๋ออุ้มไว้บนตักได้แน่นอนไว้ด้วยได้นะคะ
ครับผม แล้วอย่างตัวสีแดงนี่ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังเผื่อน้องหมาน้องแมววิ่งมาด้านหลังแล้วเราปรับเอนพอดีจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
โอ้อัจฉริยะมากคือเก้าอี้นวดจากของนวัตกรรมเก้าอี้นวดจากโทคุโยนะคะเอาเราพอหอมปากหอมคอ
ใช่
เดี๋ยวให้นวดเดี๋ยวให้นวด
พอแล้วเหรอ
พอหรือยังล่ะพ่อคุณเอ้ย
อ๋อได้ได้
พอหรือยังคะหรือให้นั่งต่ออีกแป๊บนึงได้ไหมคะให้เขาพักผ่อนอีกแป๊บนึงเนอะเมื่อกี้เขาร้องเหน็ดเหนื่อย ถ่ายรูป เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะไปที่อีกหนึ่งบูธของเรานะคะ ก็คือทางฝั่งของ i b l e ค่ะ หน้าแบบสบายสุดขั้วเลยนะคะโตคุโยนะคะเราได้เรียนรู้หรือว่าได้ตื่นเต้นกับนวัตกรรมอะไรอยากจะแชร์อยากจะฝากบอกคุณผู้ชม ทั้งน้องๆที่นี่ MVP ใช่ไหม แล้วก็แฟนๆที่ดูผ่านไลฟ์ด้วยค่ะ เชิญเลย
ครับผมจริงๆคือผมเขาเรียกว่ามาพูดในฐานะที่มางานของ Taiwan Excellence อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือรอบที่แล้วเนี่ยผมได้ไปเจอกับผลิตภัณฑ์หลากหลายของทางไต้หวันมาแล้วนะครับแล้วรอบนี้เนี่ยกลับมาบอกเลยว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เยอะมากขึ้นอีกเยอะๆมากๆเลยแล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ไปเจอทั้งกล้องกระดาษนะครับทั้งตัวเครื่องนวดเองนะครับแล้วก็เจอทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นของส่วนของอาหารด้วยแต่มาในรอบนี้เนี่ย
Cat or Rabbit แล้วผมก็เลยบอกว่า
ชอบมาร์ค ยังไงยังไง
เหลือ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลยค่ะ
เหลืออะไรให้ผมเล่นบ้างเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
คนด้วยนะครับผมชื่อเรื่องว่าเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับนะครับก็
ใช่ครับ
กำลังจะ on สิ้นเดือนนี้แล้วนะครับผม นะครับก็ฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคนด้วย
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับ
และนอกจากนั้น ครับผม ใช่ครับ
ชื่อเรื่องว่า Homeroom 29 ตัวประกันนะครับ
โอ
ใช่ครับ
ก็ รอติดตามด้วยนะครับ
้
ครับผมพร้อมครับ
ครับผมตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับก็อยู่ที่งาน Taiwan Excellence นะครับผมที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาตรงนี้นะครับก็บอกเลยว่าโอ้โหงานนี้จัดยิ่งใหญ่มากๆนะครับตรงนี้เพราะว่า
ใช่ครับ
เรียกว่ามีสินค้ามากมายจากทางไต้หวันนะครับผมมาจัดอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหเป็นสินค้าเขาเรียกว่า Innotech Innovation นะครับผมมากมายเลยนะครับ
ใช่ครับ จริงๆ สำหรับคนที่สนใจเรื่องไอทีต่างๆหรือว่ามันจะเป็นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในชีวิตเนี่ยครับคุณผมบอกเลยว่าห้ามพลาดงานนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมเห็นหลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ ใช่ครับ อืม
ตู้ถังตู้เย็นรถถังกะละมังหม้อหมดมีหมดนะครับ
ฮะ
คุณอยากหาอะไรมางานนี้ครับ
มีรถถังด้วยเหรอ
ไม่มี
ครับผม
จากที่เดินดูบูธมาเป็นไงบ้างคะ
ครับผมจากที่เดินดูบูธมาเราเดินดูมาประมาณ7-8บูธนะครับก็รู้สึกว่าเจอสินค้าที่น่าสนใจหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับไม่ว่า
ใช่ครับ
จะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องกรองอากาศ
นวด เครื่องกรองอากาศเครื่องนวด
นะครับ เครื่องนวดโอ้โฮมีทั้งกล้อง
นะ
VR กล้องถ่ายรูปกระดาษมีทั้งโอ้โฮเขาเรียกว่าเครื่องออกกำลังกายคือเรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆและที่สำคัญเลยคือราคาไม่แพงด้วย
ใช่ครับ
เออแบบตรงกับไลฟ์สไตล์เราที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าตรงกับไลฟ์สไตล์ผมจะมีอยู่ประมาณ2-3ชิ้นครับผมก็จะมีตัวกล้องกระดาษครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือเรียกว่าเป็นกล้องแบบพกพานะครับที่เขาเรียกว่ารักโลกด้วยเพราะว่าเขาเรียกว่านำสินค้าต่างๆหรือว่านำวัสดุต่างๆนะครับผมมา reuse ให้มารวมกับกล้องดิจิทัล
อา
เรียกว่าทั้งบางมากและยังถ่ายงานได้ดีนะครับผมตัวนี้เนี่ยชอบมากๆเลยแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นเครื่องกรองอากาศแบบพกพาตัวจิ๋วเดียวเลยอันนี้คือชอบมาก
ใช่ครับ อา ตัวจิ๋วเดียวไม่มีเครื่องกรองไม่มีอะไรด้วย
ๆใช่ครับเขาเรียกว่าใช้กระบวนการต่างๆในการกรองอากาศนะครับตรงนี้ชอบมากแล้วพี่พร้อมพี่พร้อม
นะครับ ใช่ครับของผมมาของผมเป็นกล้องวงจรปิดแล้วกันข้างหลังเนี่ยข้างหลังเวทีนี่นะครับก็เป็นกล้องวงจรปิดที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่นะ
อืม ครับ อืม
มันสามารถแบบทั้งซูมทั้งโฟกัสหรือว่าสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับน่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ อืม ครับ
ฝากหน่อยค่ะฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
อาก็อย่าลืมนะครับมา
ครับ
งานไต้หวันเอ็กซ์โปนะครับที่จัดอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับทุกคนสามารถมาแวะเข้ามาได้หรือใครขี่รถผ่านนะครับก็สามารถลองแวะมาดูก่อนนะครับจริงๆมี
ครับผม อืม
สินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับตัวช่วยของเรานะครับในชีวิตประจำวันหรือว่าเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับเต็มไปหมดเลยผมอยากให้ทุกคนลองมาดูก่อนนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมติดตามงานนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าจะเป็นเครื่องที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสะดวกสบายขึ้นอย่างแน่นอนครับยังไงก็ฝากสินค้าจากทางไต้หวันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม ครับ
จริงๆก็เร็วๆสุดที่กำลังจะ on เนี่ยในภายในเดือนนี้เลยนะครับก็จะมีเพื่อนผมเป็นมรดกเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับทำไมวันนี้พูดกับ
อืม ครับผม มีมรดก ครับ
คำมันกลับหมดเลยอะอ๋อ
อา ครับผมก็จะ on เร็วๆนี้นะครับสิ้นเดือนนี้ทางช่อง
นะครับ
MCOT นะครับผมก็
ใช่ครับ
เป็นซีรีส์เขาเรียกว่าแนวแบบว่าแก๊งเพื่อน Loser นะครับที่มารวมตัวกันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
แก๊ง Loser ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวหลักแค่เรา3คน
อืม
ยังจะมีหลายๆคนอีกนะครับอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่ว่านพี่ฟางนะครับน้องฟอนต์นะครับ
พี่โต๊งเหน่งด้วย
มีพี่ตงหนิงด้วยนะครับที่เล่นเป็นยายเรานะครับก็
ครับ
จริงๆทุกคนเนี่ย ผมบอกเลยว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีเส้นเรื่องที่ต่างกันออกไปนะครับน่าสนใจมากอยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังถ่ายทำนะครับ ชื่อเรื่องว่า Homeroom 29 ตัวประกันนะครับ อันนี้ก็ spoil อะไรไม่ได้จริงๆนะครับ
ใช่แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้นี่เดือดและก็สนุกแน่นอน
ใช่ครับ เดือดแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
กับเรื่องนี้มันเป็นแบบซีรีส์รีเมคเนาะ
จริงๆ ใช่ครับ
ใช่ครับ
กดดันอะไรไหมเพราะว่ามันแบบมีคนทำไว้ค่อนข้าง
คือด้วยเรื่องที่เป็นความ remake มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับบอกเลยว่ามันเข้มข้นมากๆมากๆอยู่แล้วเนาะด้วยตัว original นะครับซึ่งพอมาดัดแปลงเป็นบทของประเทศไทยเนี่ยมันยิ่งเพิ่มทวีคูณความ
ใช่
original เขาเรียกว่ายิ่งเพิ่มทวีคูณความเป็นวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วยนะครับมันก็
ใช่ครับ
จะ relate กับหลายๆคนนะครับผมซึ่งเป็นในรั้วของโรงเรียนด้วยตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าทุกคนเคยผ่านในช่วงวัยเรียนมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกและได้รับรู้ relate ได้ถึงซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ใช่แต่ว่าบางอันที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มันอาจจะทำได้ในญี่ปุ่น แต่ทำกับที่บ้านเราไม่ได้เราก็ต้องตัดออกบางฉากบางตอนสำหรับคนที่แบบรอติดตามนะครับก็
อืม อืม ครับผม ครับ
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ฝากทุกคนนักแสดงทุกคนเลยนะครับ เพราะ
ครับผม
เรื่องนี้นักแสดงเยอะมาก
เยอะมากครับ
<laughs> ใช่ครับ
เกือบ30กว่าชีวิต
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เราได้มีย้อนกลับไปดูเวอร์ชันเก่าไหมแบบเวอร์ชันที่ญี่ปุ่นไปอ่ะ
ได้ย้อนกลับเวอร์ชันเก่า
มีครับ
ศึกษา
คือ
อ๋อดู
โอ้โฮ
ครับต้องดูอยู่แล้วครับ
ต้องดูอยู่แล้วครับผมเพราะด้วย
ต้องดูอยู่แล้วครับเพราะว่ามันงงด้วยความที่ว่า
ตัวละครมันเยอะมาก
นักแสดงมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมานั่งดูนั่งจำว่าใครเล่นเป็นใครหรือว่าแบบเข้าใจว่าตัวละครเนี้ยทำอะไรกับตัวละครนี้ไว้บ้างอะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าศึกษามาก่อนเพราะว่าด้วยตัวของ
ใช่
original เนี่ยคือเขาดังมากๆในญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวละครของแต่ละตัวเนี่ยครับก็จะมีเขาเรียกว่าอุปนิสัยของแต่ละคนพอได้รับบทเป็นคาแรกเตอร์ไหนเนี่ยเราก็สามารถเขาเรียกว่าเข้าไปดูนะครับว่า
ใช่ ที่ต่างกัน
original เนี่ยเฮ้ยเขาเป็นยังไงเขาเป็นคนยังไงดูภูมิหลังของตัวละครด้วย
ใช่
แล้วอะค่ะสำหรับการที่แบบว่าถ่ายทำไปบ้างหรือยัง
อืม
อ๋อน่าจะประมาณสัก
15
15-20%นะครับ
ใช่ครับเพราะว่ายังเหลืออีกยาวไกลมากๆครับ
มันต้องยาวไกลเลยครับเพราะว่า
ใช่ครับ
มันซีนมันเยอะมากจริงๆพี่ใช่ครับ
ใช่ครับ
จริงๆคือรายละเอียดมันเยอะใช่ไหมเรื่องนี้
รายละเอียดเยอะครับเพราะว่า มี
คือมัน
ระเบิดโรงเรียน
เฮ้ย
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 เขารู้อยู่แล้วมันก็ต้องระเบิดอยู่แล้วถ้าใครไปดูภาคเก่าอ่ะมันก็ต้องระเบิดอยู่แล้วเออเขาก็ระเบิดอยู่แล้ว
อ๋อมันเป็น original เขาระเบิดอยู่แล้ว นะแต่ก็
คือเนื้อหามันจะเหมือนเดิมเลยไหมหรือมันจะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง
ปรับเปลี่ยนครับ
ปรับเปลี่ยนครับต้องปรับเปลี่ยนอยู่แล้ว
ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเขาเรียกว่าวัฒนธรรมไทยครับ
ใช่
ก็คือผมอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆเพราะว่า
ใช่
มันเป็นอะไรที่พวกผมเนี่ยตั้งใจมากๆแล้วมันก็ มันสนุกแล้วกันผมคือแค่ตัวผมแค่อ่านบทอย่างเดียวนะแบบยังไม่เห็นภาพเลยอะ
อ่า มันยังสนุกเลยอ่ะใช่
รู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะครับฝากติดตาม
ระเบิดจริงด้วยฮะ
จริงๆพอแบบเอานิยายหรือเอาแบบอะไรอย่างเงี้ยของคนอื่นมารีเมคมันจะมีการเปรียบเทียบความของลงตัวไหม
ไม่ใช่ อืม
ผมรู้สึกว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นด้วยความที่ว่าไม่ว่ายังไงมันก็เป็นรีเมคอยู่แล้วคำว่ารีเมคอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามแต่ทุกคนเนี่ยพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วให้ออกมาดีแล้วก็
คือ อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ในแบบที่มันเป็นสไตล์ของที่พวกเราเข้าใจและอยากให้ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนสื่อให้ทุกคนเห็นว่าประมาณนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำมา
ครับ
จะได้ดูกันประมาณช่วงไหน
อะไรนะฮะ
อืม
ได้ดูประมาณช่วงไหน
อันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับพวกผมยังไม่รู้เลยครับใช่
ตอนนี้ยังไม่มี plan เลยครับ ใช่เลยครับผม
อ่ะแล้วซีรีส์ของเราสองคนล่ะแบบว่าเออจะมีซีรีส์คู่ด้วย
อ๋อทรงโปรดเดือนเมษาถ่ายจบไปแล้วครับ
เอางี้เลยเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ยังครับไม่มีครับไม่มีครับ
ยังยังยังครับไม่มี
ครับผมก็ถ้าพูดถึงซีรีส์คู่จริงๆเราก็เล่นซีรีส์คู่กันทุกๆเรื่องเลยนะครับ
ใช่
อย่าง
ก็ซีรีส์คู่ไงเนี่ยล่าสุดก็ซีรีส์คู่
ใช่ครับอย่าง ใช่ครับก็เล่นคู่อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันจะมีอีกไหมนอกจากสองเรื่อง
มันจะมีอีกไหมอะครับ
มันก็น่าจะมีแหละในอนาคตใช่มันน่าจะมีแหละมันต้องมีอยู่แล้วแหละในอนาคตอ่ะ
ใช่ครับมันก็ต้องมีครับ แต่ พี่กวางใส่หัวบอกว่าไม่มีครับ ไม่มีครับ
เออให้มีเถอะ ให้มีเถอะ
อ๋อพี่กวางบอกว่าอย่าเพิ่งพูดครับ ใช่
อย่าเพิ่งพูดพี่เก่าว่าอย่าเพิ่งพูดใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นงาน cover ของพร้อมบ้างเป็นไงบ้าง
อ่ะพี่พร้อม
อ๋อก็ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่รอเลิกวันปล่อยเฉยๆครับเพราะว่ามันจะเป็น
อืม
cover เวอร์ชันแรกแล้วก็เป็นการเปิดช่องใหม่ของผมด้วย
อืมอันนี้คือ cover คือ cover multiverse เลยหรือว่า cover เพลงใครครับ
กูร้องเพลงตัวเองแล้วกูก็ต้องมา cover เพลงตัวเองเหรอ
ผมก็ทำ
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อเหรอ
อ่ะพี่ต่อต่อต่อ
ก็
ครับ
อย่างที่บอกไว้นั่นแหละครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งเพลงแรกเนี่ยก็ผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่คลั่งรัก
ครับผม อุ้ย ข้างรัก
ใช่คุณไปหาฟังเพลงคลั่งรักมาแล้วกันแล้วซ้อมไว้
ครับผม
ใช่ครับ
สุดท้ายออกมาเป็นเพลงเศร้าไม่เอานะ
เอ้าเราก็ต้องสับขาหลอกกันบ้าง
โอเค
จะปล่อยตอนไหนคะ
น่าจะเดือนหน้าครับประมาณเดือนหน้า
กำลังดูวันอยู่
ใช่ครับ
ครับผม
ได้วันหรือยัง
อะไรครับ
ได้วันหรือยัง
ได้วันหรือยัง
ยังไม่ได้เลยครับ ยังไม่ได้วันที่โดนใจเลย
อืม
รอเลิกอยู่
ใช่เราเลิกอยู่
อ่ะอย่างมาร์คมีผลงานมีอะไรยังไงฝาก
ผมก็ฝากผลงานแบรนด์แล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็เขาเรียกว่ากำลังจะปล่อยคอลเลคชันต่อไปแล้วครับก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังผลิตกันอยู่นะครับก็รอบนี้เนี่ยคือตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนแน่นอนยังไงก็
ใช่
ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีหน้าร้านนะครับอยู่ที่สยามครับที่ร้าน Red Room Lido ชั้น2นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเห็นสินค้าจริงหรือว่าอยากจะไปลองของจริงก็สามารถไปลองได้ที่ร้าน Red Room เลยนะครับ
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ